ต้อยติ่ง Channel สวัสดีครับ 안녕하세요นะครับกลับมาพบกับช่องต้อยติ่งแล้วนะครับ วันนี้เรามา reaction รายการ Survival ที่กำลังสนุกมาก ๆ ตอนนี้นั่นก็คือรายการ I-LAND2 นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับมีทั้งหมด 3 stage แต่จริงๆมี 4 stage แต่ว่าอีก stage หนึ่งเนี่ยเก็บไว้ EP หน้าก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ปล่อยออกมาทีเดียวเลยให้มันจบ ๆ นะครับ ซึ่งมันมี 4 เพลงตามนี้นะคือ Whistle Blackpink Panorama IZ*ONE Bad Boy Red Velvet แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ยังจะมาอาทิตย์หน้าก็คืออู้อาของ Twice นะครับ แบ่งเป็นทั้งหมด 4 ทีมก็แบบว่าเป็นเพลงตัวแม่ตัวมัมทั้งนั้นเลยนะครับ มันจะปังแน่นอน วันนี้เจ๊ก็จะไล่ดูตามที่เขาปล่อยมาเลยทั้งหมด 3 เพลง ก็ไม่อยากจะเสียเวลานะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าชอบใครเชียร์ใครในทีมนี้ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ Let's go มาเริ่มกับทีมแรกนั่นก็คือทีม Whistle ของ Blackpink นะครับ จะมีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ก็คือคิมมินโซ คิมซูจอง นัมยูจู บังจีมิน ยูซารัง แล้วก็ยูวีนะครับ ตอนนี้นะครับเซนได้ main ใหม่แล้วนั่นก็คือนัมยูจูเนี่ยตอนนี้กำลังแบบ crazy คลั่งไคล้น้องมากๆเพราะน่ารักมาก น่ารักมาก แล้วก็คือเราชอบคนที่มีความพยายามตรงที่แบบว่าเขาแข่งมาหลายหลาย survival แล้วเนอะแล้วนี่ก็จะแบบว่าจะเป็น survival สุดท้ายแล้วถ้าแบบไม่ได้ติดก็คือแบบว่าแพ้ทางคนที่แบบว่ามีความพยายามก็เลยตอนนี้มาเชียร์น้องนัมยูจูอยู่นะครับ แล้วก็ยัง main คิมซูจองเหมือนกัน แล้วก็บังจีมินเนี่ยยังไงก็ต้องตามเชียร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วให้เสียเวลาไปดูกันดีกว่าว่าทีม Whistle เนี่ยทำมาได้ดีไหมครับ ไปกัน let's go ไป Whistle Whistle จะสนุกไหมทุกคน ตื่นเต้นมาก The next station is โอ้ สวยเนอะมันทำตรงนี้สวยมากเลย โอ้ยสวยมากแค่ Hey Boy อ่ะ โอ้ยยูซารังคือแบบเสียงมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ โอ้ สวยนะ แต่ไม่ชอบชุด ซูจองเลยแปลกๆโอ้ยบังจีมินเสียงแบบ มีความเซ็กซี่เสียงมีเสน่ห์มากเลยอะชอบแบบ อ้าว ไม่เคยรู้เลย Whistle มันมีความเซ็กซี่ขนาดนี้ โอ้ ว้า ยูวี ว้าว สวยจัง ยูวี โอ้เสียง มีเสน่ห์มากเลยอะชอบอะ ซารังลูก โอ้จิมิน โอ้ ว้าว ลูกสาวเสียง ยูจู ยูจูสวยมากเลยทุกคนทำไงดี โอ้มีเบรกแดนด้วยเหรอ มีคนนึงรู้สึกจมมากเลยอะมินโซปะรู้สึกมินโซจมมากเลยอะ โอ้ยอันนี้ยูอีชายมาก จีมิน สวยมาก อ๋อ ทำไมยูจูได้ลองน้อยจังอะทุกคน โอ้จีมินเสียงเท่มาก ว้าว ว้าวจบไปแล้วนะทุกคนสำหรับทีมนี้ ก็สำหรับทีมนี้นะครับทำได้ดีเลยเซนชอบมากๆก็ถามว่าทำได้ไหมก็โอเคนะครับก็ทำได้โอเคเลยรวมๆคร่าวๆก็ถือว่าดีเลยก็มาไล่กันทีละคนดีกว่านะครับว่ามีใคร ทำได้ดีบ้างก็มาเริ่มที่คนแรกก็คือคิมมินโซซึ่งคิมมินโซเนี่ยสายตาดูไม่ค่อยมั่นใจไงไม่รู้รู้สึกว่าเวลาร้องอย่างเงี้ยนะครับมันแบบตาแบบไม่ค่อยเขาเรียก eye contact กับกล้องก็รู้สึกว่า มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้น้องแบบเสียคะแนนไปแต่ว่าถามว่ารวมๆทำได้ดีไหมก็โอเคอยู่ร้องอะไรก็โอเคเสียดายแค่แบบน่าจะ eye contact กับ เขาเรียกตามองกล้องให้นานกว่านี้หน่อยแล้วก็แบบโฟกัสกับกล้องเงี้ยจะทำให้โอเคเลยกับคนที่2ก็คือคิมซูจองคิมซูจองเนี่ยก็ถามว่า ในเรื่องของการร้องอาจจะยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่เรื่องของการเต้นเนี่ยคือแบบว่าเขาตัวแม่ตัวมัมอยู่แล้วเนอะมันทำได้ดีมากๆแล้วทำให้โชว์รู้สึกแบบกลมกล่อมขึ้นมาเลยพอมีคิมซูจองพอมี เบรกแดนเข้ามาด้วยเนี่ยนางก็ได้โชว์ความสามารถของนางเต็มที่เสียดายตรงแค่ว่าค่อนข้างยากที่จะได้โชว์เสียงแบบถ้าไม่ใช่ตรงที่แบบท่อน vocal จริงๆก็ถามว่าคิมซูจองทำได้โอเคไหมทั้งร้องทั้งเต้นก็ถือว่ารวมๆทำได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเต็ม10เนี่ยฉันให้ประมาณแบบให้8แล้วกันสำหรับโชว์นี้นะคิมซูจองมันอาจจะเป็นเพราะ costume นั่นแหละจะเห็น costume ลายที่เป็นเสื้อแล้วมันแบบว่ามันไม่ค่อยส่งน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าคร่าวๆโอเคไหมก็โอเคคนที่3ก็คือนัมยูจูตอนนี้คือได้ลูกสาวคนใหม่นะครับคือน้อง ได้ร้องแค่แบบ นิดเดียวแต่ว่า โชว์สวยมากทุกคนไปทำผมไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบต้องตาดนใจแล้วก็อยากจะให้น้องแบบมีโอกาสได้เขาเรียกอะไรนะได้เดย์เพราะว่าชอบมากอยากให้ทุกคนสนับสนุนอยากให้ช่วยเด็กคนนี้นะครับสวยมากทำได้หลายอย่างเชื่อเซนเถอะไปจะเป็นนางแบบโฆษณาไปเป็นอะไรทำได้หมดเลยสำหรับนัมยูจูก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับแบบน้องเขาเป็นแนนแรปก็อยากจะให้โชว์หน้าเนี่ยมีโอกาสได้แสดงศักยภาพของด้านแรปออกมาเหมือนกันเพราะวันนี้ได้ร้องแรปแค่นิดเดียวเอง คนที่ 4 ก็คือบังจีมินรู้สึกว่า บังจีมินเปิดมาได้แบบว่าทำโชว์ได้น่าสนใจมากตรงแบบ Hey boy แล้วแบบมันแบบมัน freeze ทุกอย่างมันทำให้โชว์แบบเริ่มต้นได้น่าสนใจแล้วก็ทำได้ดีมากๆทั้งเรื่องการร้องการเต้นก็คือครบมีทุกอย่างคือเสียงอะได้หลายโทนมากไม่ว่าจะเป็นเสียงต่ำเสียงสูงแล้วแบบว่าทั้งสองเสียงเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆมันทักษะการร้องและอย่างที่มันแบบมีขั้นความแหบๆอะไรเงี้ยรู้สึกน่าสนใจมากๆคนที่ 4 คือยูซารังเนี่ย สวยมากโชว์นี้สวยมากแล้วก็ร้องตั้งแต่ต้นจนจบอะมีเอกลักษณ์ของการร้องที่แบบเป็นตัวเองมากๆมันแบบ เขาจะเรียกอะไรเรียกสไตล์ YG ก็ไม่ใช่แต่ว่าการร้องมันแบบ มันมีเสน่ห์ทุกคนมันจะขึ้นจมูกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแหบๆมันแบบมันทำให้ น้องแบบมีเสน่ห์จริงๆสำหรับโชว์นี้แล้วก็ ยูอิก็ แรปได้ดีมากไม่เคยแบบว่าพอแรปปุ๊บทุกคนออร่าชายเลยอย่างที่บอกว่าบางทีเราอาจจะมองว่าเขาแบบไม่ค่อยแบบ visual ขนาดนั้นเพราะตอนแรกที่เห็นหลายๆคนก็ไม่ได้ visual มากแต่พอน้องเขาแรปใช่ปะ โหแบบทำให้โชว์มันดูน่าสนใจมากๆแล้วก็แบบดีมากๆสำหรับ ยูอิแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะพอแรปปุ๊บอะออร่าออร่าออร่าชายมากๆอาจจะทำให้โชว์นี้ชนะเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเซนยังไม่ได้ดูเลยว่าเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงสำหรับโชว์นี้แต่ก็น่าจะสนุกเหมือนกันสำหรับการแข่ง test ที่ 2 ก็สำหรับทีมนี้นะครับเต็ม 10เซนให้ประมาณที่ 9.5 แล้วกันเต็ม 10สำหรับโชว์คร่าวๆสำหรับทุกคนที่ทำโชว์ออกมาเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะว่าชอบทีมนี้ไหมชอบใครเชียร์ใครชอบนำยูจูชอบซูจองเหมือนเซนไหมก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับมาแบบมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า ชอบคนนี้ชอบคนนั้นอะไรอย่างนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ไม่อยากจะเสียเวลาเพราะเหลืออีก2ทีมนะครับเราก็ไปดูกันดีกว่าว่า2ทีมที่เหลือเป็นไงวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ